ครับผมเข้าใจอยู่ครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ผมจะพาเพื่อนๆ ไป อ่าดาวน์โหลดวิดีโอเข้า อ่าไปอยู่ใน youtube นะครับ เมื่อเพื่อนๆเปิดอ่าช่องใหม่เนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าผมเองก็เปิดมาหลายช่องแล้วก็ชินชา อ่า การที่เราแบบ เปิดช่องแล้วไม่มีใครดูไม่มีใครชมเนี่ย มันขึ้นอยู่กับกาลเวลาแล้วก็วิดีโอของเราที่เราทำวิดีโอออกมาให้มันเยอะๆก่อนนะครับ อ่า ทีนี้อ่า การที่เราจะ modify เนี่ย เราไม่ต้องไป modify อะไรนะครับ เราปล่อยไว้นะครับ เพราะว่าอ่า แอป YouTube เนี่ย เขาจะ modify ให้เราเองนะครับ ให้เราตั้งหัวข้อชื่อเรื่องอะไรไว้ทุกอย่างเราอัปโหลดเข้าไปเลยวิดีโอ แล้วเดี๋ยวอ่า YouTube มันจะ ภายในไม่เกินสองอาทิตย์นะครับ อ่าหรือว่าเดือนหนึ่งให้เดือนหนึ่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยว YouTube มันจะ modify เองแล้วมันจะส่งอ่า เขาเรียกอะไรละ อ่าเป็น ล็อกอินเนี่ย ส่งเข้ามา หาเราเสร็จแล้วเราก็จะรับตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่ หมายเลขโทรศัพท์ของเราลงไป แล้วเขาก็จะให้รหัส YouTube เรา พอเขาให้รหัสเรามาเนี่ย เราก็เก็บรหัสนี้ไว้ เอาไว้เผื่อได้ทำการล็อกอิน ช่องของเรา เพราะว่าทางแอป YouTube เนี่ยเขา modify มาให้เราแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการ แท็กนะครับ แท็กวิดีโอของเราเพื่อให้มันเข้าลึกไปอีกหน่อย เพื่อการคัดเลือกวิดีโอการที่ แอป YouTube มันจะแท็กแล้วก็รับวิดีโอของเรา แล้วก็ เขาจะเอาไป เผยแผ่นะครับ แล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ เป็นกังวลกันเยอะนะครับ คนที่เปิดช่อง YouTube <coughs> ยอดไลค์นะครับ ยอดไลค์ ยอดติดตาม ยอดดูนะครับ ยอดดูก็ หนึ่งพัน คน ยอดไลค์ห้าร้อยคน อ่ากดติดตามห้าร้อยคน ถ้าครบนี้ปุ๊บ เข้าเขตชุมชน เมื่อเพื่อนๆเข้าเขตชุมชนแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ สบายแล้ว วิดีโอของเพื่อนๆก็จะกระจายไปทั่ว เพราะว่าตอนนี้ถ้าการดูยังไม่ถึงพันคน ไลค์ไม่ถึงห้าร้อยคน กดติดตามก็ได้ยังไม่ถึงห้าร้อยคนก็ยังไม่เข้าเขตชุมชนก็ต้องอดทนไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ แล้วถ้ายังไงแล้วเดี๋ยว อ่า ผมจะทำคลิป อ่า ออกมาเรื่อยๆ แล้วให้เพื่อนๆคอย อ่า ติดตามดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เพื่อนๆครับ เป็นไงครับ สบายดี อ่า ส่วนผมสบายดีครับ อ่า วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเปิดบัญชี อ่า YouTube นะครับ หรือว่า อ่า เปิดบัญชี Google อย่างเงี้ยครับ อ่า ให้เพื่อนๆเตรียมอีเมลไว้นะครับ พร้อมรหัสนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ หรือว่า อ่า Chromium ครับ แอป Chromium นะครับ กดเข้าไปเลย แล้ว อ่า เพื่อนๆก็ไปกดที่หัวมุมขวามือ สามจุดนะครับ ดูว่า อ่า เว็บไซต์ อ่า เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ เห็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปไหมครับ เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรวจสอบดูอีกทีว่ามันเปิดแล้วหรือยังนะครับ อ่า เปิดแล้วนะครับ ถ้าขึ้นตัวสีน้ำเงินอย่างนี้เปิดแล้ว พอเปิดแล้วเสร็จเราก็กดเข้าไปที่ค้นหาของ Google นะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท จี ดับเบิลยู โอ จี แอล อี กูเกิล ดอท ซี โอ เอ็ม นะครับ เสร็จแล้วก็กดที่ Enter นะครับ กดที่ Enter เข้าไป อ่า เพื่อนๆก็จะออกมาหน้านี้นะครับ หน้าจะเขียนว่า Google นะครับ เห็นไหมครับ เขียนว่า Google เสร็จแล้วก็เพื่อนๆก็กดเข้าไป กดเข้าไปหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ดู อ่า เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนหาให้ ดู อ่า โอ้ย มันเลื่อน มันเลื่อนหนีครับ เดี๋ยว เพื่อนก็จะเห็นคำว่าสร้างช่องใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการตรงนี้ก็มากดตรงนี้ก็ได้นะครับ มากดอยู่ช่วงนี้ก็ได้ แล้วก็กดลงไปนะครับ อ่า แล้วก็ย่อลงมาเล็กหน่อยนะครับ ย่อลงมาเล็กหน่อย ก็ให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่าสร้างช่องใหม่นะครับ สร้าง สร้างช่องใหม่อ่ะมันขึ้นมาแล้วนี่ครับสร้างช่องใหม่นะครับ เราก็ กดเข้าไปตรงสร้างช่องใหม่นะครับ นะครับแล้วก็มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ มันก็จะเขียนว่า สร้างช่อง youtube นะครับ ที่จะเขียนว่า สร้างช่อง youtube youtube Google Support เนี่ยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ Google Support สร้างช่องใหม่นะครับ นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา หายไปไหนช่องเยอะจัง เดี๋ยวผมดูนี่อยู่นี่นะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็ กดเข้าไปตรงสร้างช่องนะครับ สร้างช่องก็จะออกมาหน้านี้นะครับ ทีนี้ผมจะขยายให้ดูนะครับ เนี่ยคือช่องที่เราต้องสร้างใหม่นะครับ เราก็มาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับจะเขียนว่า ไปที่รายการช่องของคุณนะครับ อพอเราต้องการจะสร้างช่องใหม่ก็ไม่ลีลาแล้วครับเราก็กดเข้าไป กดเข้าไปที่สร้างช่องใหม่ของคุณนะครับ ครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมเนี่ยสร้างไว้แล้วแต่ผมต้องการจะเพิ่มบัญชี ผมก็จะกดเข้าไปที่โครเมียมนะครับ ผมสร้างไว้แล้วแต่เนี่ยผมจะมายกตัวอย่างการสร้างบัญชี Google อ่า YouTube ให้นะครับ แล้วก็กดเข้าไป เห็นไหมครับ มันก็จะมาขึ้นหน้านี้ ถ้าอ่า คนที่สร้างใหม่เลยเนี่ยมันจะไม่เด้งไปที่หน้า YouTube นะครับตอนนี้ผมต้องการเพิ่มช่องใหม่ เพื่อยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูว่าการสร้างช่องใหม่มันจะเข้ามาทางนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่เนี่ยครับสร้างช่องใหม่อันนี้บัญชีเก่าผมนะครับ เนี่ยบัญชีเก่าผมแล้วก็ กดเข้าไปที่สร้างช่องใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็จะมาช่องนี้หากคุณต้องการสร้างช่องใหม่ ให้สร้างบัญชีแบรนด์นะครับคือ อะไรก็ได้ครับ ชื่อคุณจะชื่ออะไรก็ได้นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะครับมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ แต่เราก็ให้เพื่อนๆกดชื่อลงไป อ้าวเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างว่าผมจะใช้ชื่อช่องผมว่า เที่ยวแล้วครับ เที่ยวอ่า อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เที่ยวกัน อ่าเอาใหม่ไม่เพราะ เที่ยว ด้วยกัน ไทยแลนด์ครับ ครับเที่ยวด้วยกันไทยแลนด์ ดีไหมครับเที่ยวด้วยกัน อ่า เที่ยวด้วย เที่ยวด้วยอ่าไม่เอาไม่เพราะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เพราะ <laughs> เอาเป็นว่า เที่ยว ด้วยกัน ครับเที่ยวด้วยกัน ครับ ผมสร้างว่าเที่ยวไปด้วยกันแต่นี้อ่ะเพื่อนๆต้องการจะสร้างบัญชีก็ กดเข้าไปที่คำว่าสร้างเลยนะครับไม่ต้องรีรอกดเข้าไปเลยทีนี้อ่ะ ผมบัญชีผมเยอะแล้ว ผมยังไม่อยากสร้างเพิ่มก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะครับ ครับกดเข้าไปทีนี้อ่ะผมสร้างไว้แล้วก็ผมก็เลย ไม่ไม่อยากจะสร้างเพิ่มมันเยอะครับ อ่า ขอบคุณนะครับที่ติดตาม อ่ารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับ